สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศนำเด้อมื้อนี้ก็มาพบกับช่อง YouTube บ่าวแอ้น Studio หรือว่า Facebook Fanpage บ่าวแอ้น Studio เนาะจังไดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปกดติดตามแฟนเพจบ่าวแอ้นเด้อเนาะซึ่งมื้อนี้บ่าวแอ้นก็มีภารกิจอีกตามเคยเนาะพี่น้องจะมาประกาศตามหาลูกของยายคนหนึ่งเนาะซึ่งลูกของยายนี่ ไปไทยตั้งแต่แรกๆพุ่นเนาะพี่น้องเป็นเวลายี่สิบกว่าปีเนาะ ซึ่งคนที่ไปไทยนี่บ่ได้กลับมานี่เป็นผู้ชายเนาะพี่น้องและที่นี่เพิ่นเลยอยากประกาศตามหาลูกของเพิ่นเนาะลูกของเพิ่นนี่ก็ไปทำงานอยู่ไสบ่าวแอ้นก็ยังบ่ฮู้เนาะก็มีแต่แต่ว่าจะไปสอบถามเรื่องราวจากแม่เพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นฮู้ข้อมูลดีทางบ่าวแอ้นก็มีก็ข้อมูลส่ำนี้เนาะก็เดี๋ยวไปถามแม่เพิ่นเลยเนาะ
อ้าวแล้วนะพี่น้องตอนนี้ก็ได้มาฮอดสู่ทางเป็นแม่เลยเนาะ
อืม
สบายดีแม่
แม่
สบายดี
สบายดีบ่ยันบ่น้อย
สบายด
สบายดี
ีสบายดีเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โดยสบายดีเนาะ
เอฟ ซี เบิดทุกคนเนาะ
ขออนุญาตติดไมค์ก็ได้แม่เด้อ
แม่นติดแล้ว
ไมโครโฟน
อืม
เอฟ ซี หลายคนเพิ่นก็ดราม่าในเรื่องไม้นี่เนาะ มันก็เคยเห็นอยู่พอเป็นยังงามถ่ายคลิปแล้วจึงก็มาติดว่าเป็นยังคือบ่ติดก่อนถ่ายพุ่นน่ะ
ก็
<laughs> ก็มีอยู่เนาะกับบางคนเนาะ
อ่าก็ก็คือเพิ่นอยากให้
อืม
เตรียมพร้อมเนาะ
แม่นว่าง่ายก็อยากได้พร้อมแล้วจังมาสัมภาษณ์เพิ่นว่าก็เห็นอยู่ได้ในคลิปของบ่าว
โดย
บางบางคนก็หลายๆคนเนาะที่แบบว่าหลายๆช่องนั่นแหละจากเห็นอ้าวนี่ไม่ก่อนอีหยังประมาณนี้ก็ก็แม่นความ
เอ็นหรือว่า อืม
เอฟ ซี อยู่
แม่นเพิ่นอยากให้พร้อมทุกอย่างจังมาถามโดยตรงเลยเพิ่นว่า
อืม
ก็วันนี้ก็สิพยายามเนาะพี่น้อง
ก็พยายาม
อืม
เอาเป็นเคสหนาเนาะพี่น้องเนาะ
ปรับปรุง
แม่น
เคสนี้ก็คือว่า
ก็อธิบายให้เอฟ
ชัดแล้วพี่น้องเอ้ย
ซี เข้าใจเนาะตัวนี้อืมคือมื้อนี้ก็
แต่หลายๆช่องก็อยากเห็นแนวนั้นเนาะ
แม่น
ก็แบบว่าอยาก
ไม่ว่าถามไปนั่นติดไปนำจนได้บ่แม่นก็ไปเทศบ่ใช่เนาะอืม
โอเคแม่อัน
โอเคเขาเรื่องกันเลย
แม่น
ขออนุญาตถามเพิ่มเติมเข้าเรื่องกันต่อเนาะ
คือแม่ โดยโดย
คนอื่นก็ต้องถาม
หลังจากมีการดราม่าไม้กับเด็กน้อย
โดยโดย
แม่น
แม่ชื่อจังได๋นะ
คำบอ
คำบ่
มีคำบอกเนาะ
โดย
ตามหาลูกชายบ่
โดยตามมาลูกชาย
ลูก ลูกชายมีชื่อว่าจังใด
ชาวชาติ
อายุเพิ่นจักปีตอนนี้
โอ้มันกาเนาะเป็นอ้ายคิดผู้แต่เอื้อยก็ยังสามสิบสามสิบหกมันก็ต้องมีสามสิบสองสามสิบสองสามอันนี้แหละวางสามสิบสองนั่นแหละ
อืม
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 เอื้อยมันก็ยังสามสิบหกแล้ว
ตอนแรกนะไปอยู่ทางใดของไทยแม่รู้จักบ่
ไปเห็นงาน ไปเห็นงานน้ำเขาตอนแรกนั้นเขาบ่ได้มีบัตรมีเบอร์แบบว่าไปน้ำเขาเอาไป ว่าไปอยู่น้ำพระอยู่ฟาร์มไก่เฮียเงาะสมบิดนะว่ะอืมแล้วมาบัดนี้นายออกห้อนออกลนออกห้อนออกลนแล้วพ่อตายเด้พ่อตายแล้วมันออกห้อนออกลนมันละมา
อืม
มาแล้วบัดนี้เลยมันอยากไปอยากไปแล้วแม่เลยเห็ดบัตรไอ้เห็ดบัตรแต่กินมันบอกแพงมันบอกสองพันห้ามันได้ชะอันหูมันก็ยังอยู่ อืมแล้วก็
คำว่าเอาฮ้อนเอาร้อนให้พ่อเสีย
เออพอมันเสียแล้วมันอยากมาให้ได้มันก็อยากมามันว่ะแต่กินน่ะติดต่อได้ บัดนี้เอื้อยน่ะสิไปไทยแต่ข้าวตะกี้ก็บ่มีบัตรมีเบอร์เอื้อยก็ได้เนาะเรียนจบเลย ไปน้ำแน่หนา แต่ตัวเองก็ไปเอาซิมออกซะ กี้มันไปก่อนเอื้อยมัน บัดนี้แหละหลังจากพ่อเสียแล้วเนาะ พ่อเสียแล้วบัดนี้แหละ เอื้อยแล้วเอาโทรศัพท์โทรศัพท์มือถือนี่แหละธรรมดานี่ มันเลยโทรมาแม่ละบัดนี้เอื้อยไปแล้วแม่เราไม่ได้เอาซิมออกซะซิมเบอร์มันโทรนั่นลืม ไปแล้วมันถอดออกเอื้อยนะก็ติดต่อหาก็บ่ได้บัดนี้ อืม
อืม
เป็นเวลาสามกว่าปีเนาะ
จักตายจักยัง อืมจักตายจักยังก็บ่ฮู้ไปเบิ่งหมดเบิ่งหมอเพิ่นก็ว่าว่าอยู่น้ำหมู่น้ำเพื่อนบ่ได้ตายว่ะคือว่าข่อยว่าญาติมันตายอัน
ผม
ข้ามันรุ่นมันว่าจกทะเลน่ะบ่ว่ะคือแม่น่ะคือในใจนี่นะ
อืม แต่หลายหลายๆคนเนี่ยคิดอยากเป็นเสียงเดียวกันคลื่นสึนามิ
อืม อืม อืม
อยู่จังหวัดภูเก็ตผมเนาะพี่น้อง
แม่นแม่น
ช่วงนั้น
อืม แล้วก็บ่ได้พันได้เพียงเลย อืม แล้วก็บ่จักหน้าจักหลัง แม่แล้วก็บ่จักเลยอืมก็บ่ได้ติดต่อมาเลย คนมาน้องกำแพงมาแม่ก็ถามมา บ่เห็นบ่คนแปลกหน้าลูกจะเป็นแบบไรแม่เขาถาม เป็นแนวนั้นแนวนั้นแม่ว่าสิแหละอืม จังว่าแล้วบ่เห็นเขาว่ะ
จุดสังเกตลูกของแม่นี่สังเกตบ่ได้จังว่าจังฮู้เพิ่นน่ะนะ
พูดได้ไร
แบบว่าคือแม่ว่าว่าคนแปลกหน้าคนบ่คือหมู่อะนะ
เอ้ามันเป็นศพแหว่งเด้
อ๋อ
อืม
อืม
ลักษณะคนศพแหว่ง
อืมได้หูมันก็ยังอยู่ค่ะ
เดี๋ยวจังมาอย่างเบิ่ง
อืม
อืมมันเป็นศพแหว่งมันแปลกหมู่แหละนะ
ถ้าว่าไผเห็นก็
อืม
อาจจะรู้เนาะ
อืมอาจิฮู
อืม
อืมมันมันบริยิบ
และเพิ่นมีญาติพี่น้องทั้งเบิดจักคน
เอ้าเอื้อยมันก็อยู่พุ่น เอื้อยกกลูกสาวกกก็มีแล้วลูกหลานนะ มันหักบ่พ่อ
บ่รวมๆแล้วเอื้อยเอื้อยน้อง
ลูกแม่นะ
เอามาท้องเดียวกันหั้นนะ
เอ้าเดินเออ
ขออนุญาตใส่แว่นก่อนเนาะพี่น้องเลื่อมตา
<laughs> เนี่ยอันนี้อีตัวนี้มันก็มาเลยอีน้องมันแล้วก็ยังผู้น้องหล่าหันแล้วก็เอ้ยกกยังนะ
มีสี่คนเนาะ
อืม อืม มันละมาเลยอีตัวนี้นะเดี๋ยวยังผู้น้อย ผู้เนาะ
ลูกแม่ทั้งเบิดน่ะมีสี่คนบ่
หกคน
หกคน
ผู้หญิงสามชายสาม
อืม
โอ้
อืม
แต่ละคนน่ะไปทางใดเบิดตอนนี้
เอาลูกคนนะบักต้น คิดอีนี่ก็มันก็เห็นงานมันใหญ่ไว้ได้แต่กินยังน้อย พอเขาตายลูกยังน้อยได้เขาเลี้ยงลำบากได้
หกคนทั้งเบิดน่ะยังมีชีวิตเบิด
ยัง
พ่อตายตั้งแต่ยังน้อยๆ
อืม
ผัวเจ้าน่ะบ่
อืมอืมอืม
เพิ่นจักปีเพิ่นจังเสีย
อันลูกนะ
พ่อเจ้าอันผัวเจ้าน่ะ
พอผัวนะ โอ้ชาไปปีได้หรอก
เอ้า
บ่ตอนเพิ่นเสียแรกๆฮะอายุเพิ่นเท่าไหร่
อืม สี่สิบห้า
มาถึงอายุ สี่สิบห้า
อืม
อืม
เพิ่นเป็นมะเร็งบ่
เพิ่นพญาติเพิ่นเองเพิ่นก็เป็นทหารนายร้อยนะนี่แหละก็ได้แต่กี้
เกี่ยว พยาธิ
พญาได้ก็บ่แม่นพญาคนเฮ็ดลาว
อ๋อ
อืม
เราก็ไปการดีๆอยู่มาแล้วเจ็บห้องโอกๆขึ้นโลด
โอ้
แล้วเป็นอะไรแบบคนอิจฉานี่บ่
อืม อืมแบบแบบคนอิจฉาแหละได้สั้นได้หลืบแล้วเขานั่น
อ๋อ
อืมนี่แหละ
อืม
อายุสี่สิบห้าเราเสียนะ
เราก็เสีย เสียไปเนาะ
ก็ทราบไปปีเลยได้
คนก็แข็งแรงปกติ
อืม อืมธรรมดา
บัดมาเจ็บท้องโอกๆสิบ่
อืมอืมอืม
จะไปเบิ่งหมอแล้วบ่จังว่าคนเฮ็ด
อืม
อ๋อไปเบิ่งเบิ่งหมอเขาว่าคนเฮ็ดก็
อ๋อ
เดี๋ยวจักมื้อเพิ่นจั่งเสียชีวิตหรือว่า
บ่บ่ได้พอพอหึงทิศเดียวหนึ่ง
อ๋อ
คนเฮ็ดแล้วมันจังไวใช่
ไปเหตุการณ์อยู่ไส
เซ็นน้ำมันได้สั่งแล้วเก้า ตะกี้มันเงินเราแบบบ่หลายค่ะหัวห้าสิบล้านสิถึงว่าเก้ากูมือมันก็ได้ร้อยกว่าล้านไปแล้วอืม
แม่
บ่ได้ห้าสิบล้านสมัยก่อนก็คือสามร้อยล้านปัจจุบันนี้
ห้าสิบล้านแต่ก่อนพัดสองแสนเนาะ
เฮ็ดเวียก นั่นนา
อืม
ก็สิได้เพียงเด้พอได้เลี้ยงแต่ลูก
คุมื้อนี้ก็ร้อยล้านก็สองแสนคือเก่า
ได้เลี้ยงลูกเขาได้เลี้ยงลูกลูก
ร้อยกว่าล้านเนาะ
คนลำบากนะ
เจ้าก็เลี้ยงลูกมาตลอด
อืม
เพิ่
จนลูก
จน
นก็จนใหญ่เนาะ
ก็จนใหญ่
จนลูกจนใหญ่
เก่งเจ้าเนาะ
เก่งก็อดทนไปแล้วเนาะ
เก่งหลาย แต่เดี๋ยวนี้ผู้ใดเบิ่งแม่เบิ่งหยังกัน
ก็อยู่น้ำจุ่มน้อยนี่คนน้อยนะอือยู่น้ำน้อยนี่แหละ
ผู้น้อย
ผู้ใหญ่
ลูกหลานก็ไปสู่ลูกสู่เมียเบิดบ่
บ่ยังไม่ได้เอาลูกเอาเมียได้ผู้ชายยังไม่ได้เอาจาก
โอ้
ยังบ่จักคน
คน คน
ลูกอายุเท่าไหร่ล่ะ
ฮะ
ลูกอายุแต่ละคนเท่าไหร่
เอาอีเอื้อยมันก็สามสิบหก
อ๋อ
ยี่สิบกว่าปีก็มีเนาะ
อืม
ผู้ชาย
อืม
ผู้ทิศมันแหละทิศเอื้อยมันแหละ กดก็หาเก้าเลยแม่ก็
การมีลูกหลายคนนี่ แพงลูกเท่ากันอยู่บ่อยากถามผู้ที่เคยผ่านประสบการณ์มา
แพงกันแล้วก็เลี้ยงลูกเนาะไผบ่แพงแต่แค่นี้นี่แต่ก็เลี้ยงหลานยังแพงกว่าลูกอีกหลานนะ
แพงกับลูกกับหลานได้
อ๋อ
อืมหลานนะแพงกว่าลูกอีก อืม
บ่ลูกแต่ละคนน่ะแพงเท่ากันเบิดบ่
เป้าแพงอะไรลูกบ่แพงอะไรจ้ะ
เห็นบางคนได้ยินข่าวบางคน
แพงส่ำกันเบิดเนาะ
เออ
ก็ว่าแพงบ่เท่ากันแพงคนนี้หลายกว่าคนนี้น้อยกว่า
บ่แม่ว่าว่า แม่งเลี้ยงลูกลำบากให้เต็กแล้วอืมเสียญาติได้เพียงกาญาติแต่ลูกบ่ได้กินนะ แพงแล้วแพงลูก บุญลูกมันสิค้ำแม่ที่ห้องยานได้แล้ว
แพงลูกสมักตาลแพงหลานสมักพร้าวแม่นความเขาเจ้าเนาะพี่น้อง
อืม แม่น อืมอืม
คำโบราณโบราณ เนาะโอเคเข้าเรื่องกันต่อเจ้าไปเบิ่งหมอดูหมอเดานี่จักหมอแล้ว
น้องคนไปบะธาตุโพนกับสองเสือไปละค่ะ
บะแก้บะแก้
อืมบะธาตุพนมน้อยเขาก็ไป
อืม
อืมสุดนะเขาก็ไปแก้
ธาตุพนมน้อยบ่แม่นฮู้จักบ่
โอ้โฮ
อยู่บ้านดงในน่ะเด้ บนอันทางดำสุดก็แม่นโลด
อืมแม่ก็บ่เห็นจักเทื่อฮะก็ไปฮะเห็นสอง
บ่น้อยก็ยังบ่เคยไปจักเทื่อ
อืม
เทื่อแล้วไปนะ
คือธาตุพนมน้อยนี่แหละ
อืม
โอ้
ธาตุพนมน้อยนะ
บ่เคยได้ยิน
ก็ไป
ได้ยินนี่แหละ
ไปเบิ่งหมอดูหมอเดาจักหมอ
หาก็ได้ยินครั้งแรก
ไปเบิ่งบ้านนะก็ไปเพื่อนก็ว่าว่าบ่ได้ตาย ติดหมู่ติดเพื่อนมาไปน้ำหมู่น้ำเพื่อนเพิ่นว่านะ
อ๋อ
อืม พอจะบ่ได้แจกข้าว
อืม
บ่บางทีก็เพิ่นก็อาจไปมีครอบครัวใหม่เนาะสาเห็นมาหลายๆเนาะบ่พร
จังว่า
เพิ่นยังบ่เคยมีครอบครัวบ่
บ่บ่
เนาะ
อืม
บางทีอาจจะไปมีมีไปมีครอบครัวเนาะ
อืม
ยังบ่เคยมี
อ่ามีแต่แต่ว่าคิดทางที่ดีก็เพิ่นไปมีครอบครัวเนาะ
อืมไปนั่นแหละคือว่าอืมแม่นน่ะคำบ่ตายก็ได้เนาะกันก็ไปน้ำหมู่น้ำเพื่อนลินไปเรื่อยๆบอก
คือส่ำนั้นแหละคนเรา แม่น
ว่าได้ไรแล้วเฮาก็บ่ฮู้เนาะอืม
หรือว่าเร่ร่อนไปแต่ก็บ่รู้เนาะตัวนี้ก็ได้
อืมอืม
อืมทางแม่นี่ก็พยายามประกาศตามหาเพิ่นบ่
แม่น
อืมเคยประกาศลงโซเชียลหรือบ่หรือยัง
บ่บ่เคยเขาก็สิมานี่เขาก็เห็น
เป็นครั้งแรก
อืมเป็นครั้งแรกแหละนี่นะแต่ยินแต่หมู่เว้า หมู่เว้าว่าคือบ่ กาดหาจังซั่นซี่เข้าไปอันสิบปียี่สิบปียี่สิบ สามสิบปีก็ยังเห็นว่าหมู่เว้า
อืม
ตัวเองจังว่าได้อันนั้นน่ะ
โดยอันนี้ก็บ่าวแอนก็เห็นใน YouTube ของบ่าวแอนเนาะมีคนหนึ่งคอมเมนต์เข้ามา
โดย
ว่าจะให้บ่าวแอนนี่มาประกาศตามหาให้แม่คนหนึ่งในอยู่บ้านสนามไชเนาะ
แม่น
บ่าวแอนก็นำมาก็จนฮอดเรือนแม่เลย
อืม
กับทีมงานของเรา
อันนี้คือเห็นเพิ่นได้แสดงความคิดเห็นในคลิป
แม่น
แม่น
อืมแม่น
แล้วก็มีอยู่บ้านบ้านบ้านนอกคำแพงเนาะอีกคนหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นก็จะประกาศคือกัน
อืม อืม
แต่บ่รู้ว่าราคาใดหั้นแหละเราได้มีโอกาสมาประกาศให้แม่เนาะมื้อนี้
ของกำแพงก็พุ่นละ ลูกในลูกเจียวเมาแล้วกันก็ได้มันลงเพชรนะ กาดนะผู้ชายนะก็ได้ ก็สิบปลายปีแล้วบอกผู้ใหญ่มันว่า
อืมทางแม่นี่มีแต่คิดว่าเพิ่นยังมีชีวิตเนาะ
ยังว่าแต่ว่าคือจะสั้นแหละ
คิดทางบวกไว้เนาะ
อืม <laughs> สมมติว่าอยู่ซื่อนะ
อืมคนเราก็อายุยังน้อยก็มีแต่คิดทางที่ดีไว้เนาะพี่น้องแต่ว่าก็เออเพิ่นยังมีชีวิต
อืมแม่นแม่น
แต่ว่าก็บ่แน่เนาะคนเราหั้นแหละว่าอีกอย่างหนึ่งก็ได้
อืม
อืมอันนี้ก็ได้ทางเอื้อยน้องเพิ่นก็ตามหาอยู่บ่อยู่ไทยนะ
เขาก็นั่นอยู่ลงเขาก็จะหาอยู่เขาก็ เขาก็เอ้ยน้องลูกหลานก็หลายคนอยู่เขาก็ว่าหาอยู่
เพิ่นก็บ่เห็นเนาะ
ว่าบ่เห็นว่ะ นั่นเลยเป็นหมู่ว่าว่าเจ้าคือบ่ลงแบบนี้ลงเบิ่งว่ะก็จะตามให้ว่ะผู้ลางคนก็ยังเห็นเพิ่นเว้านะ เดี๋ยวว่า อันลองเบิ่ง
บางคนก็ลงแบบนี้ก็เห็นบางคนก็บ่เห็นเนาะ
แม่นแม่น
บางคนก็แบบช่องบ่าวพรก็ผ่านไปประมาณ สองสาม เดือนจั่งเห็นก็มีตัวนี้ก็ได้
อืม แม่นแหละ
ก็บ่แน่คือกันเนาะ
ก็บ่แน่เนาะ
อืม
บางคนก็เห็นไวบางคนก็เห็นช้า
แม่นแม่น
แม่น
เห็นช้าก็ใครกว่าบ่เห็นพี่น้องเอ้ย
อืม
เดี๋ยวให้แม่แล้วเอารูปเพิ่นมาเบิ่ง
ไปหากันเด้อ
เนาะพี่น้อง ถ้าว่าคนไทยน่ะเห็นไวจะว่าบ่บ่พร แต่คนลาวเรานี่แบบว่าอีกอย่างหนึ่งก็แบบว่า
จักกี้จักกี้
เราเป็นต่างด้าวบ่ไปอยู่บ้านเพิ่น ก็แบบว่าบางทีก็ ลักลอบเข้าก็มันบ่ได้ขึ้นในแบบว่าในคอมพิวเตอร์เพิ่นเนาะ อันนี้บ่าวแอนก็ยังงึดอยู่เนาะอยู่ฝั่งไทยสมมุติเราเอาลงสิ เอาลงเนี่ยคนใต้เนาะบัดคนเหนือก็สามารถค้นให้ก็ได้เด้แต่ เอฟ ซี เขา คอมเมนต์ค้นให้
เขาเอิ้นว่าระบบ เขาเอิ้นว่าระบบอิหยังน้อระบบประชาชน
อืม
ที่มันครบ
อืม
หั้นน่ะ
เพิ่นก็สามารถโทรหาพ่อบ้านในหมู่นั้นได้
เพราะว่า หมู่บ้านก็ต้องมีเบอร์ save ไว้หั้นข้อมูลละเอียด
อืม
คักนะ
เพราะว่าก็ยังคิดอยู่เรื่องนี้แหละ
บ่ควรอยากให้มีอยู่ในบ้านเรา
เพิ่นสามารถค้นเอาเบอร์ในบ้านได้
อืมเพราะว่า
แค่คนละจังหวัด คนละอำเภอคนละตำบลแล้ว ถ้าเป็นหมู่บ้านเฮาคนละบ้านแล้วบ่ฮู้กันเลยนะ เบอร์พ่อบ้านก็บ่ฮู้บ่ฮู้ว่าไผเป็นพ่อบ้าน เอามาเพิ่นฮู้ฮอดลายพ่อบ้านอยู่ฝั่งไทยน่ะเนาะ
โอ้มันต้องได้ save เอาแม่นะ
อืมให้เด้อเนาะพี่น้องทางแม่เพิ่นก็เอา รูปมาให้เนาะพี่น้อง รูปก็สิเป็นใบน้อยๆเนาะ
อืมหูเป็นบัตรสปอร์ต
อืม
บัตรสปอร์ตมันตะกี้มันเด้
นี่เนาะพี่น้องรูปก็น้อยๆก็อาจจะบ่เห็นแต่ก็ สิไปตัดขึ้นหน้าปกเอาหั่นแหละเนาะเพิ่นว่าลูกเพิ่นนี่ก็สิต่างหมู่เนาะเพิ่นว่าเพิ่นเกิดมาก็ อันนั้นแหละปากแหว่งเนาะเพิ่นว่า ถ้าว่าคนได้เห็นก็จะ เบิ่งออกเนาะผู้ชายคนนี้เนาะพี่น้อง จักสิเห็นหรือบ่เนาะเออมีรูปใบเดียวนี่บ่มีแต่รูปน้อยๆนี่
เออมันจะฮู้มันนี่แหละเห็นเนาะ เพราะมันก็บริถ่ายถ่าย เขาโรงเรียนก็บริถ่ายมันแบบ
คนก็เขาเห็นก็เขาสิจื้อแล้วนะเนาะ
อืม อืมสิจื้ออยู่เนาะ คนลางคนก็สิบ่จื้อเนาะ
โดยก็มีแต่
เพราะมันลักษณะปากแหว่ง
อืม
จุดสังเกตก็มีแต่ปากแหว่งนี่เนาะจุดสังเกตของเพิ่น
อืมอืมแม่ อืม
อืม
เดี๋ยวจะเห็นเป็น pop up ขึ้นหน้าจอเนาะพี่น้อง
โดยโดย ถ้าสมมุติว่าแม่เห็นเพิ่นแม่จะเว้าหยังกับเพิ่นในตอนนี้
แล้วมันมาเนาะ
บ่สมมุติว่าเพิ่นเบิ่งอยู่นี่นะแม่จะเว้าหยังกับเพิ่น
อันไหน
แม่จะเว้าหยังกับเพิ่นถ้าว่าเพิ่นเบิ่งอยู่
โดยโดย
แม่ลองเว้าออกไปเบิ่งถ้าเพิ่นเบิ่งอยู่แม่จะเว้าหยังกับเพิ่น
อืม เออ แต่ก็น้ำลูกแล้วคำเห็นลูกก็ได้ อืม มันฮิตบ่ได้ดอกนะมันแบบมันถึงสายเลือด อืม เป็นแต่เกิด
เว้านำลูก
อืมอยากว่าน้ำลูกแล้วกำลูกบ่ตายก็ได้เนาะมันเห็นว่า อยากให้ลูกมา อืมคำว่าเห็น
คือทางแม่คิดฮอดลูกเนาะ
อืมขึ้นฮอดแล้วลูกเนาะอืม
เพราะว่าทางพ่อ
สิบที่ห้าเช้าที่ห้ากันขึ้นฮอดอยู่แล้วลูก
เพราะว่าทางพ่อก็เสียแล้วเนาะ
อืมโตก็เสียแหละ
อืม
พ่อเสียเพิ่นฮู้เนาะ
นั่นมันมามันจะมาแจกเขา
อ๋อ
มันมาเอา เอาพอลงได้มือหนึ่งมือสองมันก็ยังมันขึ้นรถ มันเอาพอได้ลงมือหนึ่งมือสองมันมา มาแล้วก็ฉันได้เฮ็ดยังเฮ็ดดีกับฉันได้วิทย์จำแต่มันอยากไปอีกแล้วก็เฮ็ดบัตรให้มันอีบัตรอย่าง สองพันห้าร้อย ตะกี้นะ อืม
คือแม่นี่แพงเพิ่นแล้วก็หมู่เนาะ เพราะว่าเพิ่นมีจุดด้อยเด้
อืมอืมแม่นนะ
เอ่อคนอื่นเพิ่นก็มีครบทุกอย่างนะเพราะว่าเพิ่นมีจุดด้อยเพิ่นก็สิหนักตัวนี้เนาะส่วนพ่อแม่
อืม แม่น อืม แม่น
ทั้งหลายชาเคยเฮ็ดมาแหละ
อืม
คนอื่นเพิ่นครบทุกอย่าง
อืม
เพิ่นผัดมีปมด้อยแบบว่าก็ การไปการมาหมู่ก็อยากเว้าเนาะตัวนี้ก็ได้บางคนดอกตัวนี้
อืม แม่น
มันก็บ่เป็นความน่ารังเกียจดอกมันก็ขึ้นกับบางคนคิดตัวนี้เนาะ
อืม
เพราะว่าคนเฮาก็เกิดมาเป็นคนคือกันเนาะพี่น้องถึงสิเกิดมาบ่ครบถ้วนก็ได้
อืม
บ่มีไผดอกอยากเกิดมาเป็นแบบนี้เนาะ
มันจะบ่มันมันจะคืออันนั้นมันได้ทางตามันนี่ คือพ่อข่อย
คือทางญาติน่ะเพิ่นเคยเป็นมาซี่
แม่น พ่อข่อยเองนี่
พ่อแท้ๆเจ้านี่เออ
อืมอืมพ่อข่อยจะแท้
หลานเลยนำเนาะ
หลานนำ
กรรมพันธุ์
กรรมพันธุ์
กรรมพันธุ์ในเรื่องจริงมี
แม่น
เนาะ
คืออันคนเป็นหยังคือกันนะพี่น้อง เสื้อชายที่อายุสั้นก็สั้นตลอดไป
แม่น แม่น แม่น
กรรมพันธุ์
อืม
เนาะ จังได๋ก็ทางทีมงานเฮาก็สิพยายามประกาศตามหาให้แม่เนาะ
แม่น
ถ้าว่าเห็นก็จะได้กลับมาส่งข่าวดีเนาะ
สาธุอืม
ถ้าว่าบ่เห็นก็มีแต่พังไปเบิ่งพุ่นแหละเนาะเออหรือว่า
แม่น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 
ผ่านมาทางนี้ก็มีโอกาสก็
แม่น
ประกาศอีกเทื่อนึงเนาะอืม
แม่นแม่น
เอาละวันนี้ก็สิขอตัวลำลาเนาะเบิ่นเนาะ
แม่นมื้อหน้ามื้อในพุ่นแหละเนาะ
เดี๋ยวว่าข้อข่าวจะได้สิมาส่งข่าวใหม่
แม่นแม่น
โดย กลับก็เด้อบัดนี้แม่เด้อ
โดยโดยดีไม่แห้งสบายดี
สบายดีสบายดีบ่พร
ดีดีไม่แห้ง
เออสบายดีบ่น้อย
วันนี้ก็ทีมงานบ่าวพรบ่าวน้อยก็อ่าบ่าว บ่าวแอนเนาะ Studio ก็ได้จะได้ลำลาแม่เพิ่นมาก่อนเนาะวันนี้เนาะเอาไว้คลิปหน้าจะพบกันใหม่เด้อ
โดย
โดยโดย
เป็นจังไดก็ขอให้พบให้พ้อเด้อบัดนี้เด้อ
สาธุ
อ่าสบายด
สา
โอ้ยสาธุสบายดี
ี